ครับสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคริปโตอุดรพารวยนะครับ วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์คริปโตบิตคอยน์นะครับ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ วันออกพรรษาครับ บิตคอยน์อยู่ราคาอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าร้อยสิบเก้า บาทครับ ที่ตลาด Bitkub ครับ Ethereum หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อย ADA เจ็ดสิบสามจุดสามห้า บาทครับ บิตคอยน์ก็ทำราคาสูงสุดนะครับ ราคาที่สูงสุดอยู่ที่ เมื่อคืนนี้นะครับ พุ่งไปที่ สองล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ตอนสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับ ราคาขึ้นไปสูงสุดนะครับ สองล้านสองแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยสี่ บาทครับ ตอนนี้ก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่า บิตคอยน์ จะพุ่งไปที่เท่าไหร่นะครับ นี่คือตลาดของ Bitkub ตลาดไทยเราไปดูที่ต่างประเทศครับ ต่างประเทศที่ Binance นะครับ Bitcoin นะครับ อยู่ที่ หกหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ครับ เวลา สิบนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ ทำราคาสูงสุดนะครับ หกหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ครับ หกหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ ก็ถือว่าทำราคาสูงสุดนะครับ เรามาดูเวลาที่ทำสูงสุดนะครับ อยู่ที่สามทุ่มครับ สามทุ่มวันที่ ยี่สิบ เมื่อคืนนี้ครับ ราคาพุ่งไปสูงสุดนะครับ หกหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ครับ ขาดอีก สอง ดอลลาร์จะขึ้นไป หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็ไปดูที่ชิบะครับ ชิบะ เช้านี้ครับ ชิบะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองแปดสี่เก้า ครับ ตอนนี้ก็ไซด์เวย์นะครับ ไซด์เวย์อยู่ระหว่าง ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ครับ ขึ้นไปสูงสุด ยี่สิบเก้าจุดห้าห้า นะครับ ยี่สิบเก้าจุดห้าห้า ทำราคาสูงสุดนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคริปโตอุดรพารวยนะครับ เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ราคาแล้วก็ทิศทางของคริปโตของตลาดทั้ง Binance แล้วก็ Bitkub นะครับ พบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ